ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 และตามในข้อ 6 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2554 จึงกำหนดให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้มาประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครั้งแรกในวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2500
ก่อนอื่นครับผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับความไว้วางใจ จากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรทั้งจังหวัด ให้ท่านทั้งหลายทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ผมมีความมั่นใจว่า ด้วยความรู้ความสามารถของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ท่านจะได้ปฏิญาณในการทำงานร่วมกันในวันนี้ จะเป็นคำมั่นสัญญาที่จะเป็นแนวทางให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขอันแท้จริงของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพร ผมในฐานะผู้ว่าการจังหวัดชุมพร จะให้การสนับสนุนและร่วมมือกับท่านอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะร่วมกันดูแล ในเรื่องการทำงานให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการพัฒนาท้องถิ่นและการพัฒนาจังหวัดให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้มาประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครั้งแรกในวันนี้ เพื่อดำเนินการเลือกประธานสภา รองประธานสภาเลขานุการสภาและกำหนดวันประชุมสมัยสามัญประจำปี ของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรต่อไป ผมต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสส จุมพลจุลไสย นะครับท่าน ปลัดจังหวัดชุมพรท่านท้องถิ่นจังหวัดชุมพร นะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรซึ่งก็จะได้มีการแถลงนโยบายต่อไปหลังจากที่เราได้มีการประชุมสภาครั้งแรกและกำหนดให้มีการประชุม ซึ่งเราก็จะดำเนินการ
นายสนั่นเพชรจรนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตเลือกตั้งที่ 4 อำเภอสวีนะครับซึ่งเป็นผู้มีอายุสูงสุดในที่ประชุมแห่งนี้ เพื่อขึ้นทำหน้าที่เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรชั่วคราวนะครับ
กราบเรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชุมพรท่านธีระอนันตเสรีวิทยา ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านผู้ทรงเกียรติ และผู้เข้าร่วมประชุมสภาทุกท่าน กระผมนายสนั่นเพชรจรสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตเลือกตั้งที่ 4 อำเภอสวี ก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านที่ได้รับความไว้วางใจจาก ประชาชน เลือก ให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ทั้ง 30 เขต ในสมัยนี้ และ วันนี้ก็เป็นการประชุม สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครั้งแรก ก่อนเข้ารับหน้าที่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องปฏิญาณตนในที่ประชุม สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่า ข้าพเจ้า นายสนั่นเพชรจร
นายศรีอรุณ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
จะรักษา
จะรักษา
ไว้
ไว้
ปฏิบัติ
และปฏิบัติ
ตามรัฐธรรมนูญ
ตามรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
จะซื่อสัตย์
จะซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
และปฏิบัติหน้าที่
และปฏิบัติหน้าที่
เพื่อผลประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ของประชาชน
ของประชาชน
ผู้ที่เห็นสมควร ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธาน สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ขอเชิญครับ ท่านสจวิชัย เสนอใครครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกระผมวิชัยสุขสวัสดิ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขต1อำเภอสวีขอเสนอท่านชัยพงษ์ทองคำนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขต2อำเภอสวีเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องคือ มีท่านสมาชิก ท่านใดที่ จะเสนอ ชื่อคน ที่จะเป็นประธานสภา มีอีกไหมครับ ถ้าไม่มีตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพ.ศ. 2547 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2 พ.ศ. 2554 ข้อ 14 และ ขอแสดงความยินดีกับท่าน ด้วย และบัดนี้ การเลือก ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้เสร็จสิ้นแล้ว
ลำดับต่อไประเบียบวาระที่ 3 การเลือกรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
กับเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนายไพฑูรย์ทองพิทักษ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตเลือกตั้งที่1อำเภอหลังสวน กับผม ขอเสนอนายอำนาจเกตากุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตเลือกตั้งที่4อำเภอหลังสวน เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร คนที่1ขอบคุณครับ
ขอผู้รับรองด้วยครับ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ กับผมนายประโมทดาวเรืองนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขตที่ 4 อำเภอท่าแซะนะครับขอเสนอนายวิรันชูกลางนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขต 3 อำเภอท่าแซะ เป็นรองประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัด คนที่ 2 ครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้อง มีสมาชิกท่านใดจะเสนอบุคคลใดเพิ่มเติมหรือไม่
เรียน ท่านประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เพื่อนสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตลอดจนผู้เข้าร่วมประชุมทุกคน กับผมนายสุปรีชางามผิว สมาชิกองค์การบริหารจังหวัดชุมพร เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอปะทิว ขอเสนอพันจ่าเอกอัจชัยรักษ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ การประชุมกองกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับ ขอบคุณครับ
ขอผู้รับรอง รับรองถูกต้องครับ มีสมาชิกท่านใด เสนอบุคคลใดเพิ่มเติมหรือไม่ครับ มีหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีผู้ใดเสนอท่านอื่นอีกถือว่าพันจ่า อากาศเอก ชัยรักษ์ ได้รับเลือกเป็นเลขานุการสภาองค์การบริหารจังหวัดชุมพรตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพ.ศ. 2547 แก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2554 ข้อ 14 และตามข้อ 13 วรรค 2
และผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ผมนายธันวาทองพลสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขต1อำเภอเมือง ขอเสนอสมัยประชุม สมัยที่ 1 ประจำปี 2564 มีกำหนด 45 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 14 เดือนเมษายน พ.ศ. 2564 ครับ
ท่านใดเสนอเป็นอย่างอื่นอีกหรือไม่ครับ ขอผู้รับรองก่อนครับ มีสมาชิกท่านใดเสนอเป็นอย่างอื่นไหมครับ
เรียนท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจผม เลือกผมขึ้นมาเป็นรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรคนที่หนึ่งก็จะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดขอขอบคุณมากครับ
สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทุกท่าน รวมทั้ง ท่านผู้อำนวยการกองทุกกองเจ้าหน้าที่ ผู้เข้าร่วมประชุมผมวิรัญชูกลางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอท่าแซะเขต3ต้องขอกราบขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ วันนี้ได้ให้เกียรติ ผมมา รับตำแหน่งรอง ประธานสภาองค์การบริหารส่วน จังหวัด คนที่2นะครับก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ พี่น้องประชาชนได้ให้ความไว้วางใจ ได้มีโอกาสมาร่วมทำงาน กันทั้ง30 เขตนะครับขอกราบขอบคุณนะครับ
ครับมีท่านสมาชิกท่านใด มีเรื่องที่จะเสนอหรือสอบถาม อะไรหรือไม่ครับ เรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมไพฑูรย์ทองพิทักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตเลือกตั้งที่1อำเภอหลังสวน ท่านประธานครับวันนี้ใน ฐานะที่ เป็นการประชุมในวาระแรกนะครับในการ เลือกประธานสภา และก็รองประธานสภา เลขานุการสภานะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับเพียงแต่ว่าในฐานะเป็นตัวแทนของ เพื่อนสมาชิกสภานะครับทุกท่าน ก็ขอแสดงความยินดี นะครับกับท่าน ประธานนะครับ และก็ท่านรองประธานคนที่1รองประธานคนที่2รวมทั้งท่านเลขานุการสภานะครับ พวกผมเองก็คิดว่า วันนี้ ทั้ง4ตำแหน่งก็คือ ท่านประธานเป็นประมุขของสภาที่มีความสำคัญยิ่งไปพร้อมๆกับ คณะของสภา นะครับ ความเข้าอกเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกที่ได้ ร่วมทำงานกันมาก่อน นะครับในวันข้างหน้าก็คิดว่าความราบรื่น ในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาก็คงจะเกิดขึ้นภายใต้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับก็ถือโอกาส นะครับในการเป็นตัวแทนของเพื่อนสมาชิกแสดงความยินดีด้วยครับท่านครับขอบคุณครับ